โรงเรียนชุมชนวัดรวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียน สามร้อยห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน สิบห้า คน โดยมีนายประสิทธิ์เดชครอง เป็นผู้บริหารโรงเรียน การบริหารจัดการโครงการอาหารกลางวัน โดยใช้รูปแบบชวรโมเดล โดยความร่วมมือของชุมชน วัด โรงเรียน มีการดำเนินงาน หก ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง สร้างความตระหนัก สอง ประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจ สาม ร่วมกำหนดความรับผิดชอบ สี่ จัดเมนูตามโปรแกรม Thai School Lunch ห้า จัดทำอาหารกลางวันและบริการ หก ติดตาม ตรวจสอบ และพัฒนา การสร้างตระหนักแก่คณะครู บุคลากร แม่ครัว ถึงการให้บริการอาหารกลางวัน ตามนโยบายสาธารณะ Public Policy ที่รัฐจัดสวัสดิการให้กับเด็กในวัยเรียนระดับปฐมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ให้ได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ในราคามื้อละ ยี่สิบเอ็ด บาท ต่อคน ต่อวัน ตลอดปีการศึกษา จำนวน สองร้อย วัน โรงเรียนชุมชนวัดรวง ได้รับงบประมาณจัดสรรผ่านทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองงูเหลือม ให้แก่นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สามร้อยห้า คน ทั้งนี้ได้ตรวจสอบข้อมูลนักเรียนจากข้อมูล ดี เอ็ม ซี และแจ้งจำนวนไปยังองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อให้จัดสรรงบประมาณตามจำนวนอย่างครบถ้วนและทันเวลา ประชุมสร้างความรู้และความเข้าใจให้กับคณะครูบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน นักเรียน และแม่ครัวผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมกันตรวจสอบ ร่วมรับผลเพื่อใช้งบประมาณ และทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป้าหมายอาหารกลางวันดี มีคุณภาพ เพื่อเด็กอิ่มท้องทุกวัน ร่วมกันกำหนดแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการอาหารกลางวันระดับโรงเรียน เพื่อส่งเสริม สนับสนุน ให้ข้อเสนอแนะ ตรวจสอบ ควบคุม กำกับติดตามการดำเนินงาน ตลอดทั้งแก้ไขปัญหา อุปสรรค เพื่อให้ผลการดำเนินงานเป็นไปอย่างถูกต้อง ราบรื่น แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินด้านระบบสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียน เพื่อสนับสนุน ดูแล คุณภาพอาหาร น้ำดื่ม การให้บริการ และความสะอาดตามระบบสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียน ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย แนวปฏิบัติการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนชุมชนวัดรวง เปิดภาคเรียนโดยนักเรียนมาเรียนตามปกติ ออนไซต์ ทางโรงเรียนได้ใช้วิธีการจัดหาอาหารกลางวันให้กับนักเรียน โดยการจัดซื้อวัตถุดิบมาประกอบอาหารเอง และจ้างบุคลากรเพื่อประกอบอาหาร จัดเมนูตามโปรแกรม Thai School Lunch ให้ตัวแทนเด็กนักเรียนมีส่วนร่วมจัดเมนู สร้างความสมดุลระหว่างคุณค่าทางอาหาร และความถูกปากถูกใจ จัดทำเมนูล่วงหน้า หนึ่ง สัปดาห์ และติดประกาศให้นักเรียนได้รับทราบล่วงหน้า ว่านักเรียนจะได้รับประทานอาหารเมนูใด และได้รับคุณค่าทางโภชนาการสารอาหารครบถ้วน ในการจัดซื้อวัตถุดิบที่จะนำมาใช้ประกอบอาหาร โรงเรียนมุ่งเน้นวัตถุดิบที่มาจากแหล่งเกษตรอินทรีย์ในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ไข่ ผักสด ผลไม้ตามฤดูกาล ให้ได้มากที่สุด หากไม่เพียงพอก็จะจัดซื้อจากตลาดนัดในชุมชนเพิ่มเติม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัย หก หก เจ็ด เพื่อลดความเสี่ยงของโควิดในสถานศึกษา โดยเน้นให้นักเรียนรักษาระยะห่างในการรับประทานอาหาร และนั่งรับประทานอาหาร ล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหารทุกครั้ง นอกจากนี้ นักเรียนยังมีการใช้ช้อนและแก้วน้ำส่วนตัว รวมทั้งรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ จัดระบบการให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลอาหารและหลักโภชนาการ โดยใช้หลักการบริหารจัดการและควบคุมสิ่งแวดล้อม รวมทั้งบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับอาหารกลางวัน ทำให้อาหารสะอาดปลอดภัย และปราศจากเชื้อโรค สิ่งปนเปื้อน สารเคมีต่างๆ ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัยของนักเรียน ผู้บริโภคอาหาร การติดตาม ตรวจสอบ และพัฒนา โรงเรียนมีคณะกรรมการตรวจสอบ เพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงโครงการอาหารกลางวัน มุ่งสู่เป้าหมายอาหารกลางวันดีมีคุณภาพ เพื่อเด็กอิ่มท้องทุกวัน หนึ่ง ตรวจสอบคุณภาพอาหารประจำวัน สอง สำรวจภาวะโภชนาการของนักเรียนประจำภาคเรียน สาม ประเมินความพึงพอใจของนักเรียนและผู้ปกครอง สี่ โรงเรียนได้รับการตรวจความโปร่งใสจากคณะกรรมการตรวจสอบโครงการอาหารกลางวัน จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองงูเหลือม ผลจากการดำเนินงาน ผลจากการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันที่มีระบบดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบโภชนาการของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนในโครงการเด็กไทยแก้มใส ของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส นอกจากนี้ ผลจากการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนมีภาวะโภชนาการสมวัย มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ ปัญหาทุพโภชนาการลดลง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น ปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบ และมีความตั้งใจจริงของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง สรุปเป็นปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จได้ดังนี้ หนึ่ง ความตระหนักรู้ของทุกฝ่ายถึงความสำคัญของอาหารที่มีต่อร่างกาย ในอันที่จะช่วยพัฒนาสมอง เสริมสร้างการเจริญเติบโต และสร้างพลังในการเรียนรู้ของผู้เรียน สอง การทำงานร่วมกันเป็นทีมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารโรงเรียน คณะครู บุคลากร ชุมชน ผู้ปกครอง รวมทั้งนักเรียนที่มีส่วนร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมสร้าง และร่วมช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทำให้โครงการอาหารกลางวันประสบความสำเร็จ สาม โรงเรียนให้ความสำคัญจัดโครงการคู่ขนานที่มีส่วนส่งเสริมสนับสนุนให้การจัดโครงการอาหารกลางวันประสบผลสำเร็จได้แก่ โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพอนามัย โครงการกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน โครงการโรงเรียนน่าดูน่าอยู่น่าเรียน ปัญหา อุปสรรค ในการนำนโยบายไปปฏิบัติ วัตถุดิบโดยเฉพาะเนื้อสัตว์และอาหารทะเล มีราคาแพง ทำให้การจัดเมนูที่มีความหลากหลายนั้นลดน้อยลง ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย โรงเรียนควรได้รับการจัดสรรงบประมาณค่าอาหารกลางวันที่สมดุลกับราคาวัตถุดิบในการปรุงอาหาร และสภาวะเงินเฟ้อในปัจจุบัน